มาแล้วพี่ชายสุดเทพมาอัปเดตอีกแล้วหลังจากหลิวลี่เว่ยบอกเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองออกไปฐานปี้อิงก็โทรหาเขาในทันทีพอโทรศัพท์ของหลิวลี่เว่ยดังขึ้นฐานปี้อิงก็พูดว่านายน้อยหลิวนี่คือเบอร์ของฉันค่ะพูดจบพร้อมกันนั้นฐานปี้อิงก็บันทึกเบอร์ของหลิวลี่เว่ยลงในมือถือดีเลยต่อไปถ้ามีเรื่องอะไรให้ช่วยบอกมาได้เลยหลิวลี่เว่ยพูดอย่างทรงอำนาจมาก ขอบคุณค่ะนายน้อยหลิวฐานปี้อิงไม่คิดว่าวันนี้จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีและยังเจอเรื่องดีๆแบบนี้เธอก็ไม่ใช่คนโง่เธอรู้ว่าทั้งหมดนี้ต้องเกี่ยวข้องกับจินเสี่ยวเฉินแน่นอนหลิวลี่เว่ยเป็นเพียงการยืมดอกไม้ไหว้พระแต่เธอก็พอใจแล้วต่อไปแค่กับจินเสี่ยวเฉินรักษาสัมพันธ์อันดีต่อไปก็พอแล้วเพราะยังไงซะเธอก็มีแฟนที่เจ๋งสุดยอดขนาดนี้เรียกได้ว่ายืนอยู่บนจุดสูงสุดของมวลมนุษย์แล้วจินเสี่ยวเฉินเป็นเพื่อนคุณสินะต่อไปว่างๆก็ติดต่อกันบ่อยๆนะหลิวลี่เหวยพูดประโยคนี้ขึ้นมาทันทีเรื่องนี้ฉันรู้ค่ะฐานปี้อิงพยักหน้าทั้งสองคนกลับไปที่ห้องส่วนตัวอย่างรวดเร็วหลังจากหลิวลี่เหวยเข้ามาก็สั่งหวังจัวว่าให้คนเตรียมเหล้าเหมาไถ100ลังมาเดี๋ยวนี้เอาตอนนี้เลยเหรอครับนายน้อยหลิวทำไมจู่ๆถึงต้องการเหล้าเยอะขนาดนี้นี่เปิดร้านได้เลยนะครับหวังจัวถามอย่างสงสัยเป็นนายน้อยหลินที่ต้องการตอนนี้จัดการให้เร็วที่สุดหลิวลี่เหวยอธิบายไปประโยคหนึ่งได้พอได้ยินหลิวลี่เหวยบอกว่าเป็นหลินเฟิงที่ต้องการหวังจัวก็รีบพยักหน้าอย่างว่าง่ายแล้วเดินออกจากห้องไปเริ่มโทรศัพท์ให้คนเตรียมเหล้าส่งมาเจ้าหลินมองหลิวลี่เหวยที่ไปแล้วกลับมาและถามเสียงเบาว่านายน้อยหลิวทางนั้นเป็นเพื่อนของคุณเหรอคะเพื่อนเหรอหลิวลี่เหวยยิ้มแล้วพูดว่าคุณประเมินผมสูงเกินไปแล้วเขาเป็นเพื่อนกับตาของผมต่างหากเจ้าหลินได้ฟังก็ตกตะลึงราวกับไก่ไม้ยืนนิ่งอยู่กับที่ไม่รู้จะพูดอะไรดีไม่รู้จะแสดงออกอย่างไรถึงความตกตะลึงในใจของตัวเองตอนนี้ทั้งห้องไม่มีใครกินข้าวทุกคนนั่งรออย่างเงียบๆประสิทธิภาพการทำงานของหวังจัวหลังจากออกไปประมาณ10 นาทีเขาก็เปิดประตูเข้ามา มองไปที่หลิวลี่เหวยแล้วพูดว่านายน้อยหลิวทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะมีรถไฟส่งเหล้าเหมาไถ100ลังมาให้ ดีงั้นเดี๋ยวข้าจะไปตอบหลินเฟิงหลิวลี่เหวยพยักหน้าแล้วชี้ไปที่ทุกคนพร้อมตะโกนว่ากินข้าวสิหลิวลี่เหวยกินไปนิดหน่อยจากนั้นก็ไปยืนเฝ้าอยู่นอกห้องของหลินเฟิงหลินเฟิงกับจินเสี่ยวเฉินกินข้าวอยู่ในห้องส่วนตัว2 ชั่วโมงหลิวลี่เหวยก็ยืนอยู่ข้างนอก2 ชั่วโมงเมื่อเห็นหลินเฟิงเปิดประตูออกมาหลิวลี่เหวยก็พูดขึ้นก่อนว่านายน้อยหลินเหล้าเตรียมพร้อมแล้วครับงั้นก็ให้คนส่งไปที่วิลล่าในเมืองปีศาจเถอะเจ้ารู้ที่อยู่ใช่ไหมหลินเฟิงพยักหน้าแล้วมองไปที่หลิวลี่เหวยถามว่ารู้ครับผมจะจัดคนส่งไปที่วิลล่าเดี๋ยวนี้เลยหลิวลี่เหวยพยักหน้าหลินเฟิงส่งจินเสี่ยวเฉินกลับโรงแรมส่วนตัวเองก็กลับไปที่วิลล่าในเมืองปีศาจเหล้าเหมาไถ100ลังที่หลิวลี่เหวยเตรียมไว้มาถึงในเช้าวันรุ่งขึ้นหลินเฟิงให้คนขนลงไว้นอกวิลล่าพอคนไปแล้วก็เก็บทั้งหมดเข้าไปในระฆังตงหวงเหล้า100ลังนี้คงพอให้จางซานฟงดื่มได้นานมากแดนเทพไม่เคยมีมาก่อนจะหมักเหล้าแรงขนาดนี้ได้อย่างไรถึงแม้พวกเขาจะมีพลังถล่มภูผาพลิกสมุทรและไม่บริโภคธัญพืชแต่เรื่องการหมักเหล้ายังห่างชั้นกับโลกมากสิ่งที่พบเห็นได้บ่อยที่สุดในแดนเทพหรือแดนเซียนคือผลไม้เหล้าที่ดื่มกันโดยพื้นฐานล้วนหมักจากผลไม้ หลินเฟิงกลับมาอยู่ได้1วันรู้สึกสบายขึ้นมากหลังจากเก็บเหล้าเข้าไประฆังตงหวงแล้วก็ไปแดนเทพอีกครั้งการจากไปครั้งนี้ของหลินเฟิงสำหรับคนในแดนเทพก็แค่จากไปปีกว่าๆเท่านั้นเวลาปีกว่าๆสำหรับคนในแดนเทพแล้วช่างผ่านไปในพริบตาเมื่อเห็นหลินเฟิงกลับมาจางซานฟงก็ยิ้มแล้วพูดว่าเร็วขนาดนี้เลยเหรอข้านึกว่าเจ้าจะอยู่อีกสักหลายปีซะอีกข้าแค่กลับไปเตรียมเหล้าให้ท่านหลินเฟิงพูดจบก็หัวเราะฮ่าฮ่างั้นรีบเอาออกมาเร็วข้าชักจะรอไม่ไหวแล้วพอจางซานฟงได้ยินคำว่าเหล้าก็รู้สึกอดใจไม่ไหวไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วที่ไม่ได้ดื่มเหล้าของโลกครั้งนี้หลินเฟิงนำเหล้าของโลกกลับมาสำหรับเขาแล้วมันคือความคิดถึงมากกว่าเป็นความรำลึกถึงมากกว่าหลินเฟิงโบกมือเหล้าขาว100ลังถูกนำออกมาวางกองไว้ในโถงใหญ่เมื่อเห็นเหล้ามากมายขนาดนี้และบรรจุภัณฑ์ก็ดูแปลกตาหลังจากจางซานฟงเดินเข้าไปใกล้ก็ถามขึ้นว่าตอนนี้เหล้าบนโลกทำได้ประณีตขนาดนี้แล้วหรือโลกพัฒนาไปเร็วมากรอท่านกลับไปแล้วจะรู้เองเมื่อเทียบกับสมัยราชวงศ์หมิงความก้าวหน้าพัฒนาขึ้นนับไม่ถ้วนเหมือนกับเปลี่ยนไปเป็นอีกโลกหนึ่งเลยหลินเฟิงพยักหน้าอธิบายเบาๆ ดูออกเลยว่ากล่องกระดาษแบบนี้ดูประณีตมากแล้วดูขวดเหล้านี่สินี่มันคือแก้วหลิวหลีทั้งหมดเลยนะในยุคของเรานั้นแก้วหลิวหลีล้วนเป็นของล้ำค่าที่ประเมินค่าไม่ได้เป็นของล้ำค่าที่ถวายให้ราชสำนักแล้วดูสิแก้วหลิวหลีนี้ใช้บรรจุเหล้าและไม่มีสิ่งเจือปนเลยแม้แต่น้อยช่างเป็นของดีจริงๆจางซานฟงเปิดเหล้าลังหนึ่งหยิบเหล้าเหมาไถขวดหนึ่งขึ้นมาพิจารณาในมือชื่นชมขวดเหล้าไม่หยุดปากในสมัยราชวงศ์หมิงยังไม่มีแก้วแพร่หลายตอนนั้นเรียกสิ่งนี้ว่าหลิวหลีและเป็นผลิตภัณฑ์พิเศษของราชสำนักอีกทั้งยังเป็นของบรรณาการจากดินแดนตะวันตกหลิวหลีในตอนนั้นขุ่นมัวอย่างยิ่งจะเทียบกับแก้วในปัจจุบันได้อย่างไรดังนั้นเมื่อจางซานฟงเห็นจึงแสดงท่าทีตื่นเต้นเล็กน้อยฮ่าฮ่าท่านจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดตอนนี้โลกเป็นยุคแห่งเทคโนโลยีทุกอย่างกำลังพัฒนาไปสู่เทคโนโลยีที่สูงขึ้นหลินเฟิงมองท่าทางตื่นเต้นของจางซานฟงแล้วหัวเราะฮ่าฮ่า มาเรามาดื่มด้วยกันข้าจะให้คนเตรียมกับแกล้มสัก 2-3 อย่างจางซานฟงอยากจะลิ้มลองรสชาติเหล้าของโลกใจจะขาดนั้นก็เรียกพวกเขามาด้วยกันเถอะให้ทุกคนได้ลองชิมหลินเฟิงพูดจบก็ส่งเสียงผ่านพลังจิตไปหาทุกคนอย่างรวดเร็วชั่วครู่เดียวทุกคนก็มาถึงนายน้อยท่านพี่หลังจากทุกคนมาถึงก็คารวะกันทั่วหน้าวันนี้จะให้พวกเจ้าได้ลองชิมของที่ข้านำมารับรองว่าพวกเจ้าจะต้องรู้สึกว่านี่คือเหล้าที่ดีที่สุดที่พวกเจ้าเคยดื่มมาหลินเฟิงชี้ไปที่กองเหล้าเหมาไถที่สูงเป็นภูเขาแล้วพูดเฮเฮที่แท้ก็เหล้าเหมาไถนี่เองนี่มันเหล้าดีเลยนะเล่าเถียนโกมองเหล้าเหมาไถในมือจางซานฟงแล้วพูดพลางยิ้มเจ้ารู้จักด้วยหรือจางซานฟงถามพวกเราเคยดื่มกับนายน้อยเหล้านี้แรงมากดื่มแล้วสะใจสุดๆเล่าเถียนโกอธิบายอย่างนี้นี่เองจางซานฟงพยักหน้าจากนั้นก็ให้คนเตรียมกับแกล้ม 2-3 อย่างรวดเร็วทุกคนเริ่มดื่มเหล้ากันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของอย่างเหล้าทุกคนก็ชอบดื่มมู่วินเฉินนั่งอยู่ข้างๆ หลินเฟิงช่วยเขารินเหล้าคอยบริการเจ้าก็ลองชิมดูสิหลินเฟิงยื่นแก้วเหล้าให้มู่อวินเฉินแล้วพูดได้ค่ะมู่วินเฉินรับเหล้าที่หลินเฟิงยื่นให้แล้วดื่มรวดเดียวจนหมดถึงกับสำลักและไอออกมา 2-3 ครั้งเหล้านี้ค่อนข้างแรงเจ้าดื่มช้าๆหน่อยอย่าให้เมาล่ะหลินเฟิงเตือนมู่วินเฉินไม่สนใจเรื่องเมาเลยแม้แต่น้อยในดวงตาเต็มไปด้วยความรักแล้วพูดว่างั้นก็เมาไปเลยสิคะถึงตอนนั้นสามีต้องอุ้มข้ากลับไปด้วยนะโยโหช่างกล้ายั่วเย้าเสียจริงมู่วินเฉินจู่ๆก็พูดคำพูดที่กล้าหาญเช่นนี้ออกมาจางซานฟงและคนอื่นๆรีบเบือนหน้าหนีทำเป็นไม่ได้ยินหลินเฟิงพยักหน้าเบาๆแล้วพูดว่าเจ้าดื่มเถอะข้าจะอุ้มเจ้ากลับไปเองพอได้รับอนุญาตจากหลินเฟิงมู่วินเฉินก็ยิ้มมุมปากเริ่มรินเหล้าขาวให้ตัวเองหนึ่งแก้วใช้สองมือยกแก้วแล้วยื่นไปทางหลินเฟิงปากประดับด้วยรอยยิ้มจางๆรอสักครู่สามีข้าขอคารวะท่านหลินเฟิงยกแก้วขึ้นชนกับมู่อวินเฉินเบาๆทั้งสองคนเงยหน้าดื่มเหล้าเหล้าดีพอจางซานฟงเห็นว่าทางหลินเฟิงเสร็จธุระแล้วก็ตะโกนเสียงดังอย่างงอดใจไม่ไหวนี่มันเหล้าดีจริงๆอย่างน้อยจางซานฟงก็ไม่ได้ดื่มเหล้าดีๆแบบนี้มาหลายปีแล้วตอนนี้ได้ดื่มกระทันหันในใจก็ตื่นเต้นอย่างยิ่งนายน้อยนี่คือเหล้าอะไรทำไมถึงได้แรงขนาดนี้หลังจากหลีหมัวดื่มไปหนึ่งแก้วสีหน้าก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจอย่างไรเสียเขาก็เป็นถึงจอมเทพขั้นสมบูรณ์เหล้าแบบไหนที่ไม่เคยดื่มบ้างล่ะเกรงว่าแม้แต่เหล้าที่ดีที่สุดในแดนเทพเขาก็เคยชิมแล้วมีเพียงเหล้าที่หลินเฟิงนำมานี้เท่านั้นที่เขาดื่มเป็นครั้งแรกที่สำคัญคือมันยังแรงขนาดนี้ความรู้สึกตอนดื่มลงไปนั้นสุดยอดมากจู่ๆก็รู้สึกว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเหล้าที่ตัวเองดื่มนั้นเหมือนกับน้ำม้าจืดชืดไร้รสชาติเมื่อเทียบกับเหล้าขาวในมือตอนนี้มันช่างต่างกันราวฟ้ากับดินไก่ป่าเทียบกับหงไฟนี่คือของดีประจำบ้านเกิดข้าพวกเจ้าไม่เคยดื่มก็เป็นธรรมดาเหล้านี้มีรสสัมผัสที่ดีมากหอมกลมกล่อมคล่องคอเดี๋ยวพวกเจ้าแต่ละคนไปขอจากผู้อาวุโสจางหน่อยแล้วกันหลินเฟิงพูดจบก็ชี้ไปที่กองเหล้าเหมาไถที่กองรวมกันแล้วพูดเมื่อได้ยินหลินเฟิงบอกว่าพวกเขายังสามารถขอได้อีกนิดหน่อยพกติดตัวไว้ดื่มช้าๆสายตาของหลายคนก็เปล่งประกายนี่มันของดีเลยนะผู้อาวุโสจางหลีมัวอดไม่ได้ที่จะถามก่อนมีให้ทุกคนมีให้ทุกคนยังไงสท่าของข้าหมดข้าก็จะไปขอจากนายน้อยของพวกเจ้าอยู่ดีจางซานฟงหัวเราะฮ่าฮ่าแสดงท่าทีใจกว้างอย่างมากยังไงก็มีตั้งเยอะแบ่งให้พวกเขาคนละ10 ลังตัวเองก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งถึงตอนนั้นถ้าหมดแล้วค่อยไปขอจากหลินเฟิงก็ได้ยังไงเขากลับไปโลกก็สะดวกอยู่แล้วขอบคุณผู้อาวุโสจางพวกเราขอคารวะท่านหลังจากจางซานฟงตกลงที่จะแบ่งเหล้าเหมาไถให้ทุกคนทุกคนก็ยกแก้วขึ้นคารวะจางซานฟงถ้าจะขอบคุณก็ไปขอบคุณนายน้อยของพวกเจ้าเถอะข้าเป็นเพียงผู้ยืมดอกไม้ไหว้พระจางซานฟงยกแก้วขึ้นดื่มต่อคนกลุ่มนี้ดื่มกันทั้งวันเหล้า10 ลังก็หมดไปแบบนี้สุดท้ายจางซานฟงก็ยังต้องทนเจ็บใจแบ่งเหล้าให้พวกเขาคนละ10 ลัง หลินเฟิงเตรียมตัวออกจากเมืองไทจีเริ่มออกเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วทวีปแดนเทพนี่เป็นคำแนะนำที่หลีหมัวให้เขาเพราะหนึ่งในสี่กายพิเศษอีกคนหนึ่งก็อยู่ในแดนเทพส่วนอีกคนยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอาจจะอยู่บนโลกอาจจะอยู่แดนเซียนหรืออาจจะอยู่ในแดนเทพเช่นกันนี่เป็นสิ่งที่ประมุขศักดิ์สิทธิ์เผลอหลุดปากออกมาในตอนนั้นดังนั้นหลีหมัวจึงแนะนำให้หลินเฟิงเดินทางท่องเที่ยวแดนเทพดูว่าจะได้พบเจอกับคนที่มีกายพิเศษนี้หรือไม่จิตใจของหลินเฟิงสงบนิ่งดั่งผืนน้ำแล้วในเมื่อต้องตามหาให้ได้ถ้าอย่างนั้นก็รีบจัดการให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าสถานการณ์ของตัวเองเป็นอย่างไรกลุ่มคนเดินทางออกจากเมืองไทจีหลินเฟิงมู่อวินเฉินเล่าเถียนโกเพียวปู้ชีหลีหมัวและว่านหมินจือจู่ส่วนสองพี่น้องหัวถงถูกหลินเฟิงจัดให้อยู่ที่สำนักไทจีชั่วคราวให้จางซานฟงช่วยดูแลไปก่อนรอครั้งหน้านำทัพมาถึงแดนเทพค่อยให้พวกเขาได้พบกันสถานีแรกคือทวีปตงเจียวเริ่มเดินทางจากทิศตะวันออกไปทั่วทั้งตะวันออกใต้ตะวันตกเหนือและกลางสถานีแรกของทวีปตงเจียวคือเมืองต้าเฟิงนี่คือเมืองที่ใหญ่ที่สุดในทวีปตงเจียวสามารถวับจากเมืองไทจีมาที่นี่ได้โดยตรงที่นี่มีรูปแบบที่แตกต่างจากเมืองไทจีอย่างสิ้นเชิงเมืองไทจีเป็นสถาปัตยกรรมสมัยราชวงศ์หมิงส่วนที่นี่คือสถาปัตยกรรมปกติของแดนเทพวังที่เห็นได้ทุกคนทุกแห่งผู้คนบนท้องถนนเดินกันขวักไขว่ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่ขี่สัตว์อสูรบินเคลื่อนที่ผ่านไปมาบนถนนในฝูงชนที่คึกคักมักจะได้ยินเสียงหัวเราะที่สนุกสนานอยู่เสมอผู้คนในเมืองนี้ดูมีความสุขกันทุกวันจากรอยยิ้มที่เปี่ยมล้นบนใบหน้าของทุกคนก็สามารถมองออกได้ที่นี่ไม่เลวเลยบรรยากาศดีมากที่นี่ใครเป็นผู้ดูแลเห็นได้ชัดว่ามีการจัดการที่ดีหลินเฟิงมองดูฝูงชนที่คึกคักใบหน้าของชาวบ้านจำนวนมากมีรอยยิ้มเอ่ยชมจากใจจริงนายน้อยเมืองต้าเฟิงเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในทวีปตงเจียวปกครองโดยสำนักเฟิงเยเว่ชื่อเสียงของพวกเขาดีมาโดยตลอดเล่าเถียนโกมีความรู้เรื่องการแบ่งเขตแดนในแดนเทพเป็นอย่างดีชื่อสำนักเฟิงเยเว่ฟังดูไม่ค่อยไพเราะนักให้ความรู้สึกเหมือนมีความคิดไม่ดีถึงแม้ชื่อจะไม่ค่อยดีนักแต่สำนักนี้เป็นสำนักใหญ่ของแท้และยังเป็นสำนักที่ดีอีกด้วยเจ้าสำนักยิ่งเป็นผู้แข็งแกร่งระดับจอมเทพดังนั้นภายใต้การนำของสำนักเฟิงเยเว่จึงทำให้ชาวเมืองต้าเฟิงอยู่เย็นเป็นสุขที่ชายท่านนี้ดูจากท่าทางของพวกท่านแล้วคงมาจากต่างถิ่นสินะในขณะนั้นชายคนหนึ่งที่สวมหมวกทรงสูงในมือถือป้ายอันหนึ่งเดินเข้ามาหาหลินเฟิงแล้วถามเมื่อครู่ตอนที่พวกหลินเฟิงเข้าเมืองชายคนนี้ก็สังเกตเห็นพวกเขาแล้วเมื่อเห็นพวกเขามองไปรอบๆก็ตัดสินได้ว่าคนกลุ่มนี้มาจากต่างถิ่นเขาเหมือนเป็นพ่อค้าคนกลางในเมืองหรือจะบอกว่าเป็นผู้ให้บริการข้อมูลโดยเฉพาะก็ได้ต่างก็หาเช้ากินค่ำกันทั้งนั้นใช่แล้วมีอะไรหรือหลินเฟิงพยักหน้าพวกท่านก็จะไปรับงานที่สำนักเฟิงเยเว่เหมือนกันหรือชายคนนั้นถามต่ออะไรนะหลินเฟิงถูกถามจนงงไปหมดพวกท่านไม่รู้เหรออยากรู้ข้อมูลไหมล่ะหินเทพหนึ่งก้อนชายคนนั้นยิ้มมุมปากบอกราคาของตัวเองเพราะคนที่มาจากต่างถิ่นมักจะสนใจเรื่องราวต่างๆในเมืองยิ่งเป็นเรื่องของสำนักเฟิงเยเว่ก็ยิ่งทำให้คนสนใจมากขึ้นหลินเฟิงถูกชายตรงหน้าทำให้ขบขันหันไปเรียกเล่าเถียนโกว่าให้หินเทพเขาก้อนหนึ่งเล่าเถียนโกรีบหยิบหินเทพก้อนหนึ่งออกมาจากกระเป๋าโยนให้กับพ่อค้าข้อมูลตรงหน้า พ่อค้ารับหินเทพและหัวเราะแห่ๆว่านายน้อยท่านนี้คืออย่างนี้ครับคุณหนูสามของสำนักเฟิงเยเว่เนื่องจากการฝึกบำเพ็ญทำให้เส้นลมปราณเสียหายตอนนี้ทั้งคนอยู่ในสภาวะหมดสติดังนั้นสำนักเฟิงเยเว่จึงแอบตามหาผู้ที่สามารถรักษาได้เงียบๆเพื่อหวังจะช่วยชีวิตคุณหนูสามเรื่องแบบนี้ทำไมต้องทำอย่างลับๆด้วยหลินเฟิงถามอย่างไม่เข้าใจก็สำนักใหญ่นี่ครับฝึกวิชาของตัวเองจนเส้นลมปราณแตกซ่านมันค่อนข้างจะส่งผลเสียต่อชื่อเสียงดังนั้นจึงไม่ได้ประกาศออกไปเพียงแต่ปล่อยข่าวออกไปอย่างลับๆยังไงก็ไม่ได้ประกาศเป็นทางการถึงตอนนั้นก็แค่ไม่ยอมรับก็พอพ่อค้าคนนั้นอธิบายต่อในเมื่อรับหินเทพของหลินเฟิงมาแล้วข้อมูลก็ต้องบอกให้ครบถ้วนแล้วคุณหนูสามคนนี้เป็นคนอย่างไรหลินเฟิงถามเขาเตรียมจะไปลองดูยังไงการท่องเที่ยวแดนเทพก็คือการสัมผัสประสบการณ์ชีวิต108ถ้าไม่หาเรื่องให้ตัวเองทำก็คงจะน่าเบื่อแย่ใครจะไปรู้ว่าคนที่มีกายพิเศษนั่นอยู่ที่ไหนยังไงเรื่องแบบนี้ก็ต้องอาศัยวาสนาเมื่อเวลายังมาไม่ถึงตั้งใจตามหาก็หาไม่เจอพอได้ยินหลินเฟิงถามถึงนิสัยของคุณหนูสามพ่อค้าข้อมูลก็น้ำลายกระเด็นพูดอย่างจริงจังว่าที่เมืองต้าเฟิงมีความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองในวันนี้คุณงามความดีอย่างน้อยครึ่งหนึ่งมาจากนางคนเดียว